อันนี้จะเป็นขนมปังนะคะ ข้างบน แล้วก็ข้างในจะมีหมูเป็นหมูนะคะ Hola สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หลินคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้หลินมีอาหารเม็กซิกันมานำเสนอทุกคนนะคะ อาหารวันนี้ก็จะเป็นสตรีทฟู้ดแบบเม็กซิกันนั่นเองนะคะ ก็เป็นอาหารริมถนนของประเทศเม็กซิโกนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้หลินด้วยนะคะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้หลินก็จะพาทุกคนไปดูอาหารที่มันเป็นสตรีทฟู้ดใช่ปะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องเดินหาร้านที่มันอยู่ริมถนนก่อนนะทุกคน ตอนนี้หลินก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินหาร้านนะคะ คือที่นี่เขาจะนิยมแบบเป็น food truck นะคะ ก็จะเป็นรถขายอาหารมาจอดเลยหรือว่าเป็นแบบตู้คอนเทนเนอร์นะคะ แล้วเขามาตั้งไว้อะไรอย่างนี้นะทุกคนนั่นแหละ ก็จะเป็นสไตล์ประมาณอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินหากันก่อนเนาะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เดินไปก่อนนะทุกคน เหนื่อยแล้วอะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกคนตอนนี้หลินก็เดินมาเจอแล้วนะคะ ร้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ที่ทุกคนเห็นนี่ก็จะจะเป็นสีส้มๆเหลืองๆนี่นะคะ ก็จะเป็นร้านขายอาหารที่อยู่ริมถนนของที่นี่นะคะ ซึ่งก็เป็นแบบ เหมือนเขาตู้คอนเทนเนอร์เหมือนอะไรอย่างเงี้ยมาจอดไว้นะคะ นั่นแหละหลินก็จะเข้าไปดูนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรขายบ้างนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะคะ ทุกคน ที่นี่นะคะเขาขายตอต้านะคะ ก็จะเป็นอาหารเม็กซิกัน เอ่อ มันเป็นขนมปังเดี๋ยวหลินจะเอาให้ทุกคนดูนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวหลินพาทุกคนเดินไปเอาน้ำก่อนนะคะ ก็ เขาไม่มีมาเสิร์ฟนะทุกคนต้องเดินไปเอาเองนะคะ เดี๋ยวเดินไปเอาน้ำสิ อืม นี่นะคะบรรยากาศร้านก็จะมีแค่นี้แหละทุกคนนะคะ เพราะว่ามันเป็นร้านเล็กๆนะคะ เหมือนตู้คอนเทนเนอร์อย่างที่หลินบอกว่าเขามาตั้งนะคะ แล้วก็วางขาย มีโต๊ะนะคะ สาม สามที่นั่งแล้วก็แบบเป็นบาร์ตรงหน้าร้านนะคะ ก็นั่งได้นะคะ ตรงนั้น ที่นี่จะขายอย่างเดียวนะคะ ก็คือตอตาเป็น อ่า ขนมปังแบบเม็กซิกันนะทุกคน คล้ายๆกับแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แต่ว่าแป้งจะต่างกัน แล้วก็พวกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะต่างกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทุกคน อันนี้จะเป็นหน้าตานะคะ อันนี้จะเป็นขนมปังนะคะ ข้างบน แล้วก็ข้างในจะมีหมูเป็นหมูนะคะ นี่ทุกคนก็จะมีอะโวคาโดมาด้วยนะคะ หอมหัวใหญ่มะเขือเทศ แล้วก็พริก พริกเอามาให้ด้วยนะคะ ใส่มาให้ด้วย อันนี้เมื่อกี้เห็นดูเจ็ดสิบห้าเปโซนะคะ นี่หนึ่งอันเจ็ดสิบห้าเปโซ แล้วก็อุ้ยหกมีพริกนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้หกหมดเลย
¿Cómo estás?
นี่นะคะ พริกมาให้ด้วย ขาย อย่างเดียวร้านนี้ขายอย่างเดียว
¿Qué pasó? Ah, ah, sí, ¿qué hice?
อืม
Pues ya esto está pintada, ¿cómo le hice nada?
อืม
No, yo ayer le hablé ayer y le dije, están los mensajes
อาหารเม็กซิ กันกินยากหน่อยนะทุก
y le dije, ¿sabes qué? Hoy pinto y mañana soldo.
คน
Tengo que dejar que seque para poder des- desmontar la defensa, soldar y volver a montar la defensa. Ayer, ayer hablé con él. Ayer le mandé las fotos y todo, y dije que ahora a las seis de la tarde pasaran por ella. Ayer hablé con él, ayer le mandé los mensajes.
จะบอกว่า ตอตาก็เป็นหนึ่งในเมนู เมนู โปรดของหลินเหมือนกันนะคะ
Y le dije que hoy a las seis de la tarde ya pueden recoger.
แล้วมันกินยากมากเลยสำหรับ หลินนะเวลากินอาหาร
Sí, ahorita a las seis, o si quieren venir mañana temprano, como usted quiera.
เม็กซิกัน ต้องบีบให้มันเข้ากันนะทุกคน
Sí, no, pero ya nomás es lo único que nos falta.
เนี่ย
Digo, ya está pintada y todo. En cuanto me solde, yo nomás pongo los, los, eh, el radiador y el abanico y eso.
อืม
¿Sí?
อืมอร่อยทุกคน
Gracias, igualmente.
อืมค่ะ ทุกคนคะวันนี้หลินก็กินอิ่มแล้วนะคะสำหรับอาหารริมถนนของประเทศเม็กซิโกในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าหลินก็จะมีอาหารริมถนนไปฝากทุกคนอีกนะคะ แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นก็รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละเนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ